สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พบพบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผมกับช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel เมนูมื้อนี้แม่บ้านตั้งสรรลงมาหลากหลายครับน้อง
นี่จ้ะ ก้อยปลาดุกแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พริกดิบตำใส่ ปลาร้า
สุดยอดเลย
ปลาแดดเดียวใส่กรอก
โรงพยาบาลของเราคือเก่าพี่น้อง
ผักแกมหลายๆอย่างจ้ะ มาน้ำกันจ้ะพี่น้อง
มาลองมา เจ็บเหมือนกัน
คุย
เหนียวนะพี่น้องเหนียวไหมหนึ่งของหอนนะ
คุยเด้อมันจึงสิเบิด จ้ะ
สุดยอดเลยพี่น้องเจลไปละก่อน
อืม
อืมดังเลยก็ อืม
อากาศหน่อย
กรอบเลย เข้ากันครับ ครับเนาะ เลยพี่น้องวะ
อืมก้อยปลาดุกแซ่บๆเลย
กรอบยุกนัว มันพี่น้องปลา น้ำเนี่ยมันดี
บายแก้ว
อืม
บีบใส่ก่อน
อืม ผักกาดกรอบๆครับ
ไม่ต้ม
อืม
อืม อืม
แจ่วปลาบ้านเฮาแจ่วพริกดิบเนาะ
เบอร์เกอร์
อืม
อยากถ่ายเอาวะ
ครับ อืม
มุมบ่ได้มันสิเผ็ดบ่เนาะ
อืม
อืม แซ่บพี่น้อง ปลาทอด มารสก็มี
อืม สุดยอดเลยพี่น้อง เป็นอาหารแบบพื้นบ้าน บ้านเฮา กินน้ำลายแซ่บแล้วล่ะเนาะ
ปลาแดดเดียวทอด แซ่บ
ข้าวไหม้ร้อนๆเออรสขนาด หนาวปานใดก็บ่อยู่เนาะ นี่เนาะ อืม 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 ปักหอม อืม หัวหอม อืม กำลังกลุ่มไหมพี่น้อง
เผ็ดอ่ะ
อืม
เผ็ดอ่ะ
อืม
ดูแจ่วให้นะ
ว้าว
อืม โอ้ บายคำเดียวหูเรื่องพี่น้อง อืม
เขาบายเขาจำครับ
เขาคุยทางผีก็ได้มันจังบ่เผ็ดอ่ะ
ครับบักนี่ใช่ อืม ครับบักเรื่องครับ
กินบ่
อืม นี่ครับเผ็ด
อืม อืมชอบเผ็ด
อืม
อืม
อืม อืม เลือดเนาะบมบม อืม
อืม
เข้ากันครับ อืม โอ้ย
อากาศเย็นๆเอาบ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ยบัด เหงื่อสัตว์ออก
แจ่วเข้าไป
อืม
อืมตั้งแต่ปึ๊บ
โอ้ย
นำเข้าไปครับ อืม
อืม
เข้าแม่เข้ากันครับเนาะ
ทำยังไง ตรวจสอบมาดีแล้วบ่มีก้างผ่าน
อืม
อืมอืมพี่น้องเอ้ย
ผ่านคิวพีแล้ว
เจ้าที่ตรวจสอบ
อืมเนี่ยว่ารับกันกลางบ่มีพี่น้องนุบตัวอืมอืมแบบนั้นสีหนาววันไหนเจอเข้าไปเผ็ดร้อนพี่น้องเขาน้อยเจอเผ็ดเผ็ดโอ้ยเผ็ดหอมเลยพี่น้องมันหอมขึ้นดังว่าผักมาอืมงุบกับผักอืมเข้ากันครับเนาะผักยำเจียวอืมเด็ดแห้งครับหลังสุดบาดบาดเลย อืม
ชิมบ่ เป็นไส้กรอกเนื้อ
บา อืมหอมเลย อร่อย เนาะ พักหน่อย
โอ้ย
อือหือ ครับ
น้ำตาแตก แซ่บก็แซ่บพี่น้อง
ต้นแบบบายกับพริกเนาะ มาพริกยัดในซะแล้ว
เก่งครับ หวานมาหวาน
อืม
หวานน้ำตาแตกวะ อืม อันผู้ใดมาใหายเว้ย
แซ่บขนาดนี้น้องมือ ตั้งแต่มันเผ็ด น้ำน้ำเนี่ยเผ็ดเผ็ดสะใจเนาะ บ่เผ็ดบ่ท่วง เนาะ อย่างเงือทางออก จะมีแห้ง เหงือบอกจังไรหรอก ผักกระแซ่บยังกรอบดี เด็ด อืม อืมใบกล้วย อืม
กล้วยกับหน่วยใหญ่อุบาท หน่วยละสองคนจน
อืม อืม อืม
บ่บ่หรอก
หน่วยใหญ่แห้งครับ
อืม หวีนี่คือจะได้กินโดนอยู่หรอกพี่น้อง
อืม
ตั้งยี่สิบหน่วยหวีใหญ่ใหญ่
เสื้อหลายของ
เอาอีกบ่ พอแล้ว
ดูเลยน้อง
แซ่บ
เราแต่งก็แต่ง
โอ้ แต่กล้วยนี่คักพี่น้อง
อืม
อืม เขาบกไปหน่อยเดียว
บ่ลอยนะ
<laughs>
คักเดือบ
คักเติบ
อืม อ่าเป็นไง
โอ้ย
กินเดือดเนื้อ
ยอด
ครับก็ขอขอบคุณเนาะหลังเนาะ เอฟ ซี ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel ขอขอบคุณไว้แล้วกันนี่ครับ ฝากพี่ผังน้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วิ่งแจ้งเตือนให้น้ำเลยครับพี่น้อง เบิ่งแย่งกันเอาเนาะพี่น้องเนาะ กับคลิปนี่ก็แซ่บๆ อี พี นี่แซ่บๆเหมือนกันทุกผู้ทุกคน ขอปิดคลิปไปทำนี่ครับผมพบกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า